แต่นั้นพุทธองค์ได้ตรัสเทศนาสอน ถึงบนมงคลเลิศธรรม อุดมล้ำ ธรรมมวลนี้ประพฤติตามผลมาก ภัยผู้อยากเฮืองหุ่งฟังแล้วหิ้นตรองเอาเดอร์ หนึ่งบอกคบคนผ่านชั่ว สอง คบเกือกกั้วบัณฑิตหู คู่สหาย สาม บูชาไหว้สิ่งที่ควรบูชานอก เป็นมงคลอุดมล้ำธรรมเลิศ อีหลี สี่อยู่ประเทศเขตควรเหมาะ ห้าเคยสร้างก่อบุญกุศลแต่ปังกี้ หกปณิธิตั้งประพฤติตนโดยชอบ เป็นมงคลอุดมล้ำธรรมเลิศอีหลี เจ็ดพหูเรียนหลาย แปดศิลปะคู่กายช่ำชองชาญเชี่ยว เก้าวินัยดีบอกคดเคี้ยวระเบียบศีลที่ผุดผ่อง สิบวาจาเว้าถูกต้องจริงแท้ม่วนหู เว้าในสิ่งที่ควรคู่สุภาษิตมีประโยชน์ เป็นมงคลอุดมล้ำธรรมเลิศ อีหลี สิบเอ็ดปรนิบัติพ่อแม่ สิบสองเลี้ยงดูแลผัวมีคู่ซ้อน สิบสาม สอนอบรมพร้อมดูแลเลี้ยงลูก สิบสี่บ่อซุกหมกงานไว้เหลือค้างพอกหาง สสางงานจนแล้วแนวใดก็เสร็จสิ้น เป็นมงคลอุดมล้ำธรรมเลิศ อีหลี สิบห้า ทำทานสละให้ สิบหกยึดมั่นไว้ใจตั้ง ประพฤติธรรม สิบเจ็ดกำญาติพี่น้องเผื่อแผ่ เจือจาน สิบแปด ทำการงานสุจริตบ่ผิดธรรมของฮีต อาชีพชอบเลี้ยงตนครองวาด เป็นมงคลอุดมล้ำทำเลิศอีหลี สิบเก้างดและเว้นการทำความชั่ว ยี่สิบ ของเมามัวสำรวมระวังได้ ยี่สิบเอ็ดใจมีสติตั้งในธรรมบ่ประมาท เป็นมงคลอุดมล้ำทำเลิศ อีหลี ยี่สิบสองเคารพ นบน้อม ยี่สิบสามถ่อมตนลงบ่อหยิ่งยโสอ้าง ยี่สิบสี่สันโดษตั้งพอเพียงเลี้ยงชีพ ยี่สิบห้ากำซาบซึ้งคุณท่าน กตัญญู ยี่สิบหกดุฟังธรรมเป็นประจำบกเขินขาด เป็นมงคลอุดมล้ำทำเลิศอีหลี ยี่สิบเจ็ดเข้มแข็ง อดทน ยี่สิบแปดเป็นบุคคลสอนง่ายบ่อด้าน ยี่สิบเก้าการพบพ้อสมณะผู้ทรงศีล สามสิบหินตรองตรึกสนทนา ทำฮีต นิดเนืองแท้เป็นประจำบ่เขินขาด เป็นมงคลอุดมล้ำทำเลิศ อีหลี สามเอ็ดเพียรบำเพ็ญตบะเผากิเลส สามสองประพฤติเพศพรหมจรรย์มั่นยิ่ง สามสาม เห็นความจริงสัจจะอันประเสริฐ สามสี่ดับความเกิดความแก่เจ็บตาย กิเลสหายแจ้งในนิพพานแท้ เป็นมงคลอุดมล้ำทำเลิศ อีหลี จิตใจที่โลกทำต้องต่อ สามห้าประวันไหวดาวดิ้นหนักแน่น บ่อแคลน สามหกบ่อศกแร้นแห้งเหี่ยว กำสวน สามเจ็ดศูนย์จากมวลธุลีบ่อขุ่นหมอง มูคล้ำ สามแปดเกษมใสเหลี่ยมสุขสกาวพราผุดผ่อง เป็นมงคลอุดมล้ำทำเลิศ อีหลี สรรพสัตว์ใหญ่น้อยท่วนทั่วสากล ไผผู้ทำมงคลยึดธรรมมวลนี้ บ่มีความแพ้พ่ายในสถานทุกหนแห่ง ศพสวัสดิ์ทุกเช้าแลงทุกสถานแห่งห้องภัยต้องบ่มี โสถีตั้งวัฒนาท่วนทั่ว เป็นมงคลอุดมล้ำแก่ก้ามผู้เฮ็ดธรรมทุกผู้ทุกนามก็มีแล